ค่ะเด็กๆพบกันในหมวดคณิตศาสตร์แล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋พาเด็กๆนะคะ มาบวกเลขค่ะ จากวัตถุของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ทำมาหลายรอบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกันอีกนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะเด็กๆครูเก๋ก็จะมีโจทย์เลขนะคะ เราจะแต่งโจทย์เลขขึ้นมานะคะ มีพู่กันหนึ่งอันนะคะเด็กๆนะคะพู่กันของเรามีหนึ่งอันนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก สองอันนะคะเด็กๆนี่ค่ะ ซื้อมาเพิ่มอีกสองอันนะคะ แล้วก็ รวมกันแล้วได้พู่กันกี่อันคะ อ่าเรามาช่วยครูเก๋นับนะคะ หนึ่ง สอง สามใช่แล้วค่ะ เราก็ได้พู่กันรวมกันสามอันนะคะ อ่าเรามาดูข้อต่อไปค่ะเด็กๆอ่า ครูเก๋นะคะ มีช้อนอยู่ สองคันนะเห็นไหมคะ สองคัน นะคะ แล้วครูเก๋ก็หยิบมาอีกสองคันจึ๊บ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมีสองหยิบมาอีกสองเพิ่มนะคะ แล้วเราก็เอามา รวมกันนะคะเด็กๆอ่ารวมแล้วเราได้กี่คันคะ ช่วยคุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แล้วค่ะเด็กๆสี่คันค่ะ เรามาดูต่อไปกันนะคะ อ่าครูเก๋นะคะเก็บอะไรมาคะ เก็บเปลือกหอยมา หนึ่ง สอง สามอ่าครูเก๋เก็บเปลือกหอยมาสาม สามอันนะคะเด็กๆสามชิ้นอ่า แต่ อาจารย์สุภาให้ครูเก๋มาเพิ่มอีกสองชิ้นค่ะอ่ามาเพิ่มอีกสองชิ้นนะคะหนึ่งนะคะสอง เพราะฉะนั้นของครูเก๋มีสามของอาจารย์สุภามีสองเอามารวมกันจึ๊บ เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆมาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่แล้วค่ะมีห้านะคะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ลองไปฝึกทำดูกันนะคะไม่ยากเลยนะคะลูก ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ว่าการบวกคือการนำมารวมกันนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ